สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผมบดินทร์ดุครับ
รัชนีมหานิยมค่ะ
ครับพบกับเรานะครับ ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ ในรายการ
รัชกับดุ๊กทัวร์ซีรีส์ค่ะ
ทัวร์ซีรีส์ทางททบห้านะครับเวลาเที่ยงสิบนาทีนั่นเอง
ใช่ค่ะ ค่ะ
นะเราอยากดูเราย้อนหลังนี่นะ
เห็น จ้ะ
ไปดูที่นี่เลย สยามทีวี ดอท เน็ต เลยนะครับ
โอ้โฮดูกันได้ทั่วโลกเลยว่างั้นเถอะ
ทั่วโลกเลยถ้ามีอินเทอร์เน็ตก็จิ้มเข้าไปเลย
นะมีแอป <chuckles>
ไม่ต้องมาจิ้มเรานะ หมายถึงก็จิ้มคีย์บอร์ด
เวลาเท่าไรล่ะ ดอทเน็ต อะ
อ่าที่สยามทีวี ดอท เน็ต
อา
สิบเอ็ดโมงนะครับ
จ้ะสิบเอ็ด
อืม
โมงดูการท่องเที่ยวกันเป็นชั่วโมงไปเลยนะเป็นทริป
ครับผม
ๆ ไปเลย
ว่าแต่ว่าตอนนี้เราอยู่ที่ไหน
จังหวัดกาญจนบุรีเจ้า
แล้วก็อยู่ชายขอบของอำเภอสังขบุรี
อำเภอสังขละบุรีจังหวัด
เออเป็นชายขอบเลย
จังหวัดกาญจนบุรี
กาญจนบุรี แล้วตรงนี้มีอะไรด้านหลังเป็นพระสยามเทวาธิราช
นะคะ เป็นพระสยามเทวาธิราช
นะครับ
ฝั่งตะวันตก
ตะวันอะไร ตรงนี้ก็ต้องติดกับชายแดนเมียนมา
หมัก เมียนมาใช่
ตอนนี้นะครับ
ค่ะ
เรื่องของแฟรนไชส์ช่วยชาติครับ
ค่ะ ตอนนี้นะคะสำหรับคนที่ตกงานหรือไม่มีงานทำหรืออยากมีกิจการเป็นของตัวเองก็
ครับ
เอ่อทำเป็นไชายช่วยชะ
ติดต่อ อ่า
เอ่อ ของสยามธุรกิจกับ Neo Life ได้เลยค่ะติดต่อมาเบอร์นี้ได้เลย
ครับติดต่อมาได้ตามเบอร์ข้างล่าง
แล้วก็
มีโปรโมชั่นตอนนี้
มีโปรโมชั่นลดประจำตำแหน่งด้วยค่ะ
ครับผม เอาละครับ ถ้างั้นเดี๋ยวช่วยให้ผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี อวยพรให้กับหนังสือพิมพ์สยามธุรกิจก่อนครับ
ค่ะ
เนื่องในโอกาสที่หนังสือพิมพ์สยามธุรกิจครบรอบ ยี่สิบ ปี ก็ขอให้รับใช้ประชาชนและสังคมไทยยืนยาวนานไป และเป็นขวัญใจของคนโดยทั่วไปครับ
ในภารกิจประจำวันที่ต้องพบกับลูกค้า ถึงแม้งานจะยุ่งเพียงไหน และเวลาจะมีน้อยเพียงใด รัฐก็ไม่เคยปล่อยปละละเลยตนเอง เพราะรัฐมั่นใจในผลิตภัณฑ์ Bio Advanced Day Cream ผสมสารสกัดจากทองคำ องุ่น โสม และเห็ดหลินจือ ช่วยปกป้องผิวพรรณรัฐให้ดูสว่างใส พร้อมรับกับภารกิจใหม่ระหว่างวัน Bio Advanced Day Cream หนึ่งในผลิตภัณฑ์คุณภาพจาก Pure Sente
หนักดีว่าการสร้างธุรกิจขายตรงที่ดีและมั่นคงนั้น คือรากฐานสำคัญในการมอบคุณภาพชีวิตที่ดีให้กับสังคมไทย ด้วยรางวัลแห่งเกียรติยศ สาขาสร้างงานสร้างอาชีพ และรางวัลคืนชีวิตใหม่ให้สังคมไทย สาม ปีซ้อน วันนี้เราพร้อมขยายธุรกิจเครือข่าย Neo Life ไปสู่อาเซียน คุณพร้อมหรือยังที่จะก้าวสู่ความสำเร็จกับเรา ก้าวสู่ สิบห้า ปี Neo Life ก้าวไกลสู่สากล
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดี
ครับ
ครับสวัสดี
ค่ะ
วันนี้ขอขอแนะนำคุณเวียงที่เวียงชัยพี่โชครับ
ครับ ครับ ครับ
รองประธานหอการค้าจังหวัดกาญจนบุรีเพิ่งเป็นคนภูมิลำเนาพื้นเพที่บ้านเจดีย์สมงหมู่ที่เก้าครับ
อ๋อสวัสดีคร
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
ับอา
ะฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ
อา นะ จะซื้ออะไรก็ต้องถามปรึกษาพี่เขาเลย
นะ ใช่เลยที่นี่นะ
ใช่ใช่ใช่
ของก็มีขายเยอะ
พี่ใหญ่อยู่
เรื่อง
ด้วย
นานมาก
การค้าผมยินดีตอบท่าน
ค่ะ
ครับผม อ้าว แล้วปลัดครับ ตอนนี้เรามายืนอยู่ข้างหน้าของ
พระเจดีย์สามองค์ครับ
เจดีย์สามองค์
ของอำเภอสังขบุรีครับ
เขา เขามี เอ่อ สร้างขึ้นเพื่อวัตถุประสงค์อะไรเอ่ย?
ประวัติเพื่ออะไรอะคะ
ประวัตินี้ทางนี้เป็นทางผ่านเดินทางสมัยก่อนสมัยก่อนนี่ก็ชาวบ้านจะเรียกกันว่าหินสามกองคือเมื่อ
อืม
อือฮึ
ผ่านมาจะมีแบบประเพณีโยนโยนก้อนหินเพื่อความสวัสดีมีชัย
อ
ครับ
ความปลอดภัยืและขายค้าร่ำรวย
ม อ๋
อืม
ก็โยนก้อนหินก้อนหินไว้จนพระศรีสุวรรณคีรีเจ้าเมืองสังขะในอดีตนะครับ
อ ค่ะ
ได้มาร่วมรวมมาทำสร้างเป็นพระเจดีย์คุมคุมกองหินไว้
อ๋อแล้วสถานที่ท่องเที่ยวฝั่งเขามีอะไรครับ?
อ๋อโอ้โฮ
ฝั่งเขามีเสาวัดเสาร้อยต้น
ก็ก็ก็หนึ่งมีเสาร้อย
ครับ วัดวัดโบราณมีเสาเสา
ต้นเป็นวัดที่มีเสาเป็นร้อยร้อยต้น
เสาไม้แดงใหญ่ๆ
ครับ
อืม
ครับ
แปลกแล้วก็มีที่เขาไปเที่ยวกันก็มีเจดีย์ทอง
เจดีย์ทอง
เจดีย์ทอง
เดี๋ยวทางด้านนั้นจะมองเห็นเจดีย์ทอง
พระธาตุ อ๋อ อืม
เป็นสร้างสร้างเป็น
จำลอง
จำลองมาจากอ่า
พระธาตุอินทร์แขวน
ไม่ใช่ครับมาจากเทวรกร
อ๋
อ๋อชเวดากอง
มาจากเทวรกร
อ
จำลองอ๋อ
ครับผม
ค่ะ
ครับ ตรงนี้ยังมีเรื่องราวของ
ของ
อ๋อ
ทางรถไฟ
อ๋อเป็นทางรถไฟสายมรณะครับที่มาจากเมืองกาญฝ่ายไซโยกเนี่ย
อืม
เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่า
ผ่านไป ญี่ปุ่นเพื่อไปญี่ปุ่นจะข้ามไปพม่าไออินเดีย
อืม ครับ
ค่ะ
หาผ่านกับพม่าเนี่ยจะมีทางทางเก่าที่ยังมีเราก็เอารถลากรางรถไฟเก่าๆ
อะไปดูกันดีกว่า
ครับผม
ไปดูไปดูไปดู
ตรงนั้น
เชิญครับ
ประวัติศาสตร์นับพันพันปี แผ่นดินถิ่นนี้คือควานทองของไทยค่ะ
ตรงนี้เหรอครับ ที่ ที่บอกว่าเป็นทางรถไฟที่
ครับ อันนี้เป็นที่เรามาสร้างไว้จำลองนะครับ
ครับ
ค่ะ
เพราะว่าเดิมเนี่ยทางรถไฟจากไทยจะไปพม่าเนี่ยจะผ่านทางนี้ผ่านทาง
เส้นเนี้ยนะ
อืม
ครับวิ่งมาจากไซโยก
อา
อืม
ผ่านทองภูมิมาที่เนี่ยครับ
อา
แล้วถ้านักท่องเที่ยวจะมาเที่ยวที่นี่เนี่ย
ครับ
ครับ
ต้องแวะที่
อ๋อถ้าทางผ่านมาจะมีอ่าอ่าเขาเป็นห้วยน้ำซองกะเลียนะครับ
อ
อืม
น้ำไหลสวยในหน้าแล้งเนี่ยก็จะมีมีเรือนให้ทานอะไรส้มตำบ้างอะไรบ้างแล้ว
า
อืม
ก็เด็กก็จะว่ายน้ำเล่นกันได้เขาเรียกว่าสถานที่เล่นน้ำซองกะเลีย
อะฮะ
ครับ
ค่ะ
ก่อนจะผ่านมาตรงนี้นะครับก็เชิญแวะ
ค่ะ
อ๋อ
ได้ทานส้มตำน้ำตกกัน
อ้อ อ
อา ถ่าย
เล่นๆกิน
าใ
ร่งถ่ายรูป
กินเป๊ปซี่กันสักขวด
ช่
อาพัก
แต่
อ แบบอารมณ์เย็น
แล้วเห็นเห็นว่า
ๆ
ครับ
ท่านรองพูดอะไรนะเมื่อสักครู่นี้
คือมันเป็นสโลแกนของทานเหล้าเท้าเช้าแท่แช่น้ำ
อ๋อคนก็
เพราะ
ทาน
พูดกัน
ไปนั่งแล้วเอาเท้าแช่น้ำ
เหล้าเท้าแช่น้ำ
ของคนสมัย
เป็นสโลแกน
เออ
ก่อน ของคนสมัยก่อนนะคะ
สโลแกน
อา
อา โอเคค่ะแต่ว่าเด็กเดี๋ยวนี้อย่าไปทานเหล้านะทานนม
นะ เขาทานนม
ใช่ใช่ใช่
อืมทานนม
ดีกว่า
จะได้โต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 
เท้าแช่น้ำ
<chuckles>
<laughs> โอเคครับอะ
โอเคค่
ครับ
เดี๋ยว
ะ
ครับผม
มอบผลิตภัณฑ์กันก่อนเลยครับ
อ่า
แว
โอ้โฮ
บ
ใครอิทธิฤทธิ์จะเยอะกว่ากัน
โอ้โฮ เดี๋ยว เดี๋ยวนี้มีแล้วเหรอ
ก็เรียนมาจากอาจารย์นั่นแหละ
โอ้โฮ
อา
เริ่มมีฤทธิ์ อ้าวมอบให้เลยดีกว่าครับ
ค่ะอันนี้รัฐมอบให้ท่านปลัดค่
ครับขอบคุณมาก ครับ
ครับมอบ
ขอบพระ
ะ
ให้ท่าน
คุณครับ
ขอบคุณครับ
รอง
ค่
ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับเป็นผลิตภัณฑ์
ะ จากท่านดรนพรุตเวชกุลค่ะ
ครับ ครับหนังสือพิมพ์สยามธุรกิจและนิตยสารสยามแม็กซิมัมด้วยนะครับเอาละครับคำถามท้ายรายการวันนี้จะแจกอะไรดีครับท่านปลัดอาวุโสครับ
ค่ะ
อ่าเรียนหลวงพ่ออุตตมะนี่ครับเพื่อไป
โอ้โ
โอ
บูชานะครับเรี้ยนพ่ออุตตมะ
ห สาธุ
กี่องค์ด้วยกัน
อย่าลืมแจกผมนะไว้
อ่า สองสององค์นะครับสององค์
สาธุยังไงเราก็ได้
ครับให้ให้กับท่านผู้โชคดีนะครับคำถามประจำวันนี้นะครับพระสยามเทวาธิราชนะครับที่ประดิษฐานอยู่ณด่านเจดีย์สามองค์นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ประทับอยู่ทางทิศใดครับกอไก่ครับ
กอไก่ค่ะท่านปอค่ะ
ทิศตะวันออกครับ
ขอไข่ล่ะครับ
ไว้
ตะวันตกครับ
อ้าวโหสองสองท่านนี่ก็นะ
อ่า อ่า
นะ
นะ
เชื่อเด็กคบเด็กสร้างบ้าน
อะไรทิศเหนือเหรอ
เราที่เหนือ
<laughs> อ่าโอเค
โอเค
รีบตอบมาทางไลน์ของรัชกับดุ๊ก ทัวร์ซีรี่ย์นะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณแขกรับเชิญทั้งสองท่านมากนะครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
ขอบคุณ
ขอบพระคุณค่ะ
สวัสดีครับสวัสดี
ครับครับผม
ขอบพระคุณค่ะ
ขอเชิญมาเที่ยวเที่ยวกันเยอะๆนะครับ
ครับ
ค่
ครับ
ผมแล้วพบกันใหม่นะครับกับรายการรัชกับดุ๊ก
ะ
ทัวร์ซีรี่ย์วันนี้สวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ